สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามนะคะพบกับดิฉันชนกพรโพธิสารสดทุกเช้าวันจันทร์ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามทั้งสองระบบ เอ เอ็ม ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะคะรวมไปถึงคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการนี้ผ่านทางสถานีวิทยุในพื้นที่และเคเบิลทีวีเราก็จะนำรายการนี้บันทึกภาพและเสียงเพื่อไปออกอากาศย้อนหลังให้ท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกันด้วยค่ะวันนี้เริ่มต้นด้วยอากาศดีๆบรรยากาศดีๆของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามและแขกรับเชิญของรายการค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านผู้ว่านพวัฒน์ศรีศักดาพร้อมในรายการแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่เคารพรักทุกท่านครับ
ค่ะบรรยากาศเช้านี้สดใสจริงๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วมีฝนตกลงมา
ครับ ครับ
เยอะเลยนะคะ
ครับก็ช่วงนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งนะที่ทางอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ได้ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างมากในพื้นที่ของภาคอีสานก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะเป็นข่าวดีของเราที่พี่น้องเกษตรกรหลังจากที่ฝนรู้สึกจะห่างหายไปเป็นสัปดาห์เลยนะฮะตกมาก็นิดหน่อยแต่ช่วงนี้ก็ได้รับการรายงานจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุตุนิยมวิทยานะครับว่าในตั้งแต่วันช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหานี้ก็จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานแต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่อีสานตอนบนนะครับ <laughs> อีสานตอนบนเราก็คงจะได้อานิสงส์บ้างนะครับ
เพราะเราอยู่ตอนกลางใช่ไหมคะ
ในอยู่ตอนกลางก็ที่ใกล้เคียงเราที่จะมีตกก็เช่นจังหวัดสกลนคร หนองบัวลำพูหนองคายนครพนมบึงกาฬอุดรธานีซึ่งเป็นอีสานตอนบนนะครับแต่ก็คงจะมีหางๆมาหาเราบ้างก็ยังทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ ชื่นอกชื่นใจขึ้นนะฮะมีน้ำมาทำนาแต่ก็ จากการรายงานอย่างเมื่อวานนี้ก็ทราบว่ามีฝนตกทุกพื้นที่
ค่ะ
ทุกอำเภอมากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่ก็โชคดีว่าอำเภอตอนล่างนั้นมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับตอนใต้
อืม
อย่างเช่นแถวอำเภอนาเชือกอำเภอนาดูนก็มีฝนมากขึ้นนะฮะก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้เบาใจขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีรายงานว่าบางพื้นที่ก็ยังที่ยังมีประสบปัญหาอยู่แต่ก็คงจะช่วงสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีฝนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอรอดู
ค่ะ ฝนยังน้อยอยู่อืม ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคตอนนี้ก็ ปัญหายังไม่ค่อยเยอะนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปพยัคฆภูมิพิสัยก็สอบถามทางประปาก็ปีนี้ ก็น้ำน้อยฮะแต่เขาก็มีการสต็อกน้ำไว้
ค่ะ
บางส่วนนะครับคือการขอเครื่องสูบน้ำระยะไกลจาก
อืม
ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่ขอนแก่นนะครับมาสูบน้ำไว้ ร่วมเดือนแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วเพื่อสต็อกน้ำเพื่อทำประปาในเขต เทศบาลพยัคฆภูมิพิสัยก็ทำให้บรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคในเขตเทศบาลของพยัคฆภูมิพิสัยไปได้แล้วครับ
ค่ะแล้วปริมาณฝนสะสมค่ะทราบว่าปีนี้ฝนน้อยมากมันจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรที่จะมีไปจนถึงช่วงฤดูแล้งบ้างไหมคะ
ครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะสิ่งที่เราห่วงก็คือในเรื่องของ ฝนน้อยกว่าปกติเราเราน้อยอย่างนี้มาสองปีติดต่อกันแล้วนะครับรวมถึงปีนี้แต่ก็ในช่วงฤดูฝนยังยังมีเวลาอีกประมาณสองเดือนนะครับถึงจะหมดหน้าฝนจริงๆนะครับดังนั้นก็ถ้าฝนยังตกสม่ำเสมอนะฮะฝนตกยังสม่ำเสมอก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าถ้าเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงเหมือนทุกปีเนี่ยเราก็น่าจะเป็นห่วงนะฮะในในเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้เราก็ติดตามสถานการณ์ทั้งเรื่องสภาพน้ำฝนแล้วก็สภาพน้ำท่าต่างๆอยู่นะครับแล้วก็น่าเป็นห่วงอีกส่วนก็คือในเรื่องของแม่น้ำชี
ค่ะ ถึงกันยา ค่ะ
ซึ่งระดับแม่น้ำชีตามที่ได้รับรายงานจากชลประทานจากกรมจากป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกวันนะซึ่งเรามีการตรวจสอบและรายงานทุกวันเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าระดับตลิ่งค่อนข้างมากนะฮะอย่างเช่น
อืม
บริเวณ ท่าขนยางบ้านดินดำนี่ก็เกือบเก้าเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแถวโกสุมพิสัยก็ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด เมตรก็แสดงว่าน้ำยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างเยอะดังนั้นปีนี้ ก็เชื่อแน่ว่าน้ำคงไม่ท่วมง่ายนะฮะคงไม่ท่วมง่ายถ้าไม่มีพายุใหญ่ๆมาจริงๆนะครับแล้วก็ต้นน้ำก็น้ำก็ยังน้อยดังนั้นเป็นห่วงอย่างเดียวฮะว่า
ค่ะ
ถ้าน้ำน้อยแล้วนาปีเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่านาปลังเนี่ยคงจะต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารอีกทีว่าเราควรจะทำนาปลังมากน้อยแค่ไหนหรือควรจะงดทำนาปลังนะครับ เพราะน้ำในลำน้ำชีค่อนข้างน้อยครับ
ค่ะในส่วนของภาครัฐได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะดูแลในเรื่องนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงฤดูแล้งให้กับเกษตรกรยังไงบ้างคะ
ครับนอกจากเราติดตามสถานการณ์แล้วนะครับแล้วก็ประสานงานกับต้นต้นต้นน้ำอย่างเช่นทางเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งก็ทราบว่าเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีปัญหาในเรื่องของน้ำไหลเข้าเขื่อนค่อนข้างน้อยเช่นกันนะฮะคือประสานในเรื่องของการปล่อยน้ำลงมาเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
เลี้ยงลำน้ำแล้วก็เพื่อทำการเกษตรซึ่งตอนนี้เรื่องเรื่องทำการเกษตรก็คงจะไม่มีแล้วเรื่องการสูบน้ำก็คงจะไม่มีก็เป็นการปล่อยน้ำตามปกติแล้วก็เราก็คงต้องคำนวณถึงในระยะต่อไปว่า ระยะที่ น้ำจะน้อยนะฮะควรจะเก็บกักน้ำต้นน้ำไว้แล้วจะเอาไว้เพื่อที่จะ ช่วยเหลือในช่วงที่ขาดแคลนน้ำหรือช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งนี่ครับ
ค่ะก็
ก็ ก็คืออีกประมาณสองเดือนเศษๆนะครับ
ค่ะเป็น ค่ะเกษตรกรเองก็คงอาจจะมีการสำรองเก็บกักน้ำหรือทำฝายชะลอน้ำเพื่อใช้สำหรับในเรื่องของการเกษตรสำหรับตัวเองในครอบครัวแล้วก็อุปโภคบริโภค
ฮะ ครับตอนเอ่อซึ่งเรื่องนี้เรื่องฝายชะลอน้ำนี่เราก็ถือว่าเป็น เป็นส่วนหนึ่งที่ให้อำเภอสำรวจตลอดเวลานะฮะยิ่งในช่วงหน้าฝนนี้หรือว่าไปปลายฝนเนี่ย
ค่ะ
ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ควรจะต้องทำฝายชะลอน้ำไว้เก็บกักน้ำไว้เพื่อใช้ในฤดูแล้งนะฮะก็มีหลายที่ที่ได้ดำเนินการก็คงจะรอไปปลายฝนเมื่อหมดฝนแล้วหรือว่าใกล้ๆหมดฝนก็จะต้องทำไว้เพื่อใช้ประโยชน์นะส่วนในระยะยาวเราก็มีโครงการที่จะขอทำฝายถาวรอยู่หลายจุดนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำครับ
ค่ะนั่นก็เป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามสำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่ไหนส่วนไหนของอำเภอในจังหวัดมหาสารคามที่อาจจะประสบกับปัญหาในเรื่องของ ภัยแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงทำให้เกิดผลเสียต่อเกษตรผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าฝนตกมากอาจจะมีผลต่อพื้นที่ของท่านก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลผ่านมาทางรายการนี้ในช่วงเวลาที่จัดรายการนี้อยู่ก็ได้นะคะที่ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม เก้า ในช่วงเวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามสดในเช้าวันจันทร์วันนี้ค่ะพูดถึงช่วงฝนตกค่ะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็มีความปลื้มปิติยินดีเหมือนกันนะคะที่จังหวัดมหาสารคามตอนกลางคืนฝนตกพอรุ่งเช้าที่เราจะจัดงานใหญ่อย่างการสดุดีท้าวกวดเป็นการที่รวมพลคนมหาสารคามเพื่อนับถอยหลังก้าวสู่ปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้วันนั้นงานสร้างความสุขได้มากๆจริงๆค่ะท่านผู้ว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ รู้สึกว่าเอ่อเป็นอย่างที่บอกครับเป็นความสุขเพราะว่าคนที่มาฟ้อนรำเนี่ยก็เป็นพี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็พี่น้องในชุมชนต่างๆแล้วก็นอกชุมชนด้วยนะฮะของเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ค่ะ
มาเนื่องในโอกาสวันกำเนิดเมืองมหาสารคามยี่สิบสองสิงหาคมของทุกปีแต่ปีนี้เป็นปีพิเศษทางเทศบาลก็จัดให้มีการฟ้อนนะครับการฟ้อนถวายมือ
ค่ะ
ฟ้อนถวายมือให้เพื่อเป็นการถวายแก่เจ้าเมืองคนแรกหรือท้าวกวดพระเจริญราชเดชนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของ มหาสารคามซึ่งเป็นกิจกรรมที่สวยงามมากฮะสวยงามมากแล้วก็ดูแล้วทุกคนมีความตั้งอกตั้งใจนะฮะตั้งอกตั้งใจได้ทราบว่าซ้อมกันอยู่ สองสาม ครั้ง
ใช่ค่ะ
สองสามวันสถาบันการศึกษาต่างๆก็ซ้อมกันมาแล้วก็มาฟ้อนกันอย่างสวยงามคนมาวันนั้นก็เกินคาดครับถึงพันกว่าคนนะครับเราก็คิดไว้ประมาณสักห้าหกร้อยคนเองครับพันกว่าคนก็ถือว่าเกินเป้า
เต็มสวนสาธารณะเลย
ครับก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้
อืม
น่าจะเยอะกว่านี้เพราะดูแล้วเนี่ย ทุกคนมาเหมือนกับมาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็แสดงความกตัญญูกตเวทีกับผู้ให้กำเนิดเมืองสารคามคือท้าวกวดหรือพระเจริญราชเดชนะครับที่เป็นองค์ปฐมเจ้าเมืองของจังหวัดมหาสารคามของเราแล้วก็ มีการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีคนมหาสารคามด้วยครับ
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต่างคนก็ต่างซ้อมต่างคนทั้งซ้อมรำถวายมือทั้งซ้อมร้องเพลงนะคะ
ฮะ
คือต่างคนต่างซ้อมอยู่ในพื้นที่ของชุมชนของตนเองแต่พอมาถึงวันที่เราจะต้องมารวมกันโอ้โหทำได้อย่างพร้อมเพรียงแทบไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใครที่เห็นภาพผ่านทางสื่อต่างๆก็คงจะได้เห็นถึงความรัก
ครับ
ที่ชาวมหาสารคามมีต่อคนในพื้นที่และความสามัคคีต่อกัน
ครับ
ในปีหน้าที่พอเรานับถอยหลังสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเพื่อก้าวสู่ปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบทางจังหวัดเตรียมความพร้อมอะไรในกิจกรรมเหล่านี้บ้างคะ
ครับอย่างที่เคยประชาสัมพันธ์ไปเบื้องต้นแล้วตอนเราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อเตรียมการแล้วก็จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสหนึ่งร้อยห้าสิบปีมหาสารคาม คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเฉพาะยิ่งเราได้มีเป้าหมายในเรื่องของการสร้างความรักความปรองดองสมานฉันท์ที่เราใช้หนึ่งร้อยห้าสิบปีนี้เป็นวาระของจังหวัดครับก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาสารคามหนึ่งร้อยห้าสิบปีอยู่ดีกินดีมีสุขรู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืน
ค่ะ
ในเรื่องของการสร้างความรักความปรองดองสมานฉันท์ ระยะยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะครับเราก็ได้รวบรวมกิจกรรมของหลายหน่วยงานตอนนี้ หลายหน่วยก็ส่งมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านศาสนากิจกรรมในเรื่องของ ประวัติศาสตร์กิจกรรมในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะที่เราจะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
ค่ะ
แล้วก็ หลายส่วนก็สนับสนุนเรื่องงบประมาณอย่างงบประมาณพัฒนาจังหวัดปี ห้าแปด เนี่ยเราก็ขอสนับสนุนจากส่วนกลางในเรื่องของ การจัดงานหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็ในในเชิงการท่องเที่ยวนะฮะเชิงกิจกรรมทางการท่องเที่ยวและการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยเราก็ได้งบสนับสนุนมาส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็คงจะมาช่วยกันคิดกับพี่น้องชาวมหาสารคามอีกเพิ่มเติมแล้วครับว่าเราจะทำอะไรให้เป็นรูปธรรมให้เห็นชัดว่า มหาสารคามเรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็เป็นดินแดนแห่งตักกศิลานครต่างชื่อที่คุณคนรู้จักและเป็นดินแดนที่ น่าอยู่เป็นเมืองที่น่าอยู่ประชาชนอยู่ด้วยความรักความสามัคคีปลองดองกันครับ
ค่ะ ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไว้ได้เลย แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยที่จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เราจะได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีกันอย่างพร้อมเพรียง รวมไปถึงการร้องเพลงและรำถวายมือก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เราจะใช้ในวันนั้นด้วย
ครับ คงจะคงจะเป็นคงจะให้เป็นวัฒนธรรมประเพณีคู่กับมหาสารคามเลยฮะในทุกวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง สิงหาคมแล้วก็อยากจะเชิญชวน นิสิตนักศึกษานะฮะโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมาร่วมฟ้อนรำด้วยในปีปีหน้าอาจจะส่งตัวแทนมาสัก สองสามร้อย คนก็ได้นะเพราะว่า ถือว่าเราได้มาอยู่เมืองมหาสารคาม
อืม
ได้มาแสดงความ สักการะ
ค่ะ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ อดีตเจ้าเมืองซึ่งเป็นเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ที่มีบุญคุณต่อเมืองมหาสารคามก็อยากจะเชิญชวนทางมหาวิทยาลัยจะส่งนิสิตนักศึกษามาร่วมฟ้อนถือว่าเป็นเป็นการ ถวายมือเพื่อขอเข้ามาอยู่ในเมืองสารคาม
ค่ะ
ครับ
เข้ามาอยู่ในเมืองแห่งเมืองแห่งการศึกษาตักกศิลานครด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ต่อเนื่องกันค่ะ อย่างที่เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าบอกว่าเราใช้แนวคิดในการสร้างความรักความสามัคคีกับมหาสารคามโมเดลที่บอกว่ามหาสารคามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาสารคามครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี อยู่ดีกินดีมีสุขรู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืน อันนี้เราก็มีการดำเนินการในการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์
เราก็ได้ทำดำเนินการลงไปในถึงระดับหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทั้งหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
หมู่บ้านแล้วก็ สามสิบกว่าชุมชนในเขตเทศบาลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีรวมถึงในการที่จะมีการพูดคุยกับฝ่ายการเมืองพูดคุยกับฝ่ายที่มีความคิดเห็นต่างต่างๆ สองสาม เวทีซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดียิ่งทุกคนเข้าใจสภาพปัญหาบ้านเมืองในปัจจุบันที่ต้องการความสงบความสันติแล้วก็ที่สำคัญก็คือความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันซึ่งก็ปรากฏว่าในในเนื้อแท้จริงๆแล้วคนสารคามเราไม่ได้ขัดแย้ง พูดง่ายๆว่าไม่ได้เป็นศัตรูกันนะถึงจะ
ความรุนแรงจะไม่มีมากนะค่ะ
ความรุนแรงจะไม่มีถึงแม้ว่าเราจะมีความคิดที่เห็นที่แตกต่างกันแต่ทุกคนก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรกันทุกคนก็พูดคุยกันได้
ค่ะ
คบหากันได้เหมือนปกตินะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชน เราก็สามารถดำเนินการแล้วก็ที่สำคัญก็คือในระยะที่หนึ่งเนี่ยเราได้ ข้อข้อมูลในเรื่องการปฏิรูปสิบเอ็ดประเด็นนะครับในการสัมมนาตั้งแต่ระดับตำบลหมู่บ้านจนกระทั่งถึงสัมมนาระดับจังหวัดเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมแล้วก็ได้สรุปส่งไปทางกรมนภาคสองแล้วก็ทางคสช.แล้วนะครับก็มีหลากหลายความคิดเห็นในเรื่องที่จะเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปในระยะที่สองเป็นการดำเนินการต่อเนื่องก็คือในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์สามัคคี รู้รักสามัคคีเนี่ยเราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจโดยเฉพาะยิ่งเข้าใจในเรื่องของประชาธิปไตยที่ถูกต้องเพราะว่า
ค่ะ
ในรถแบบของคสช.ในระยะที่สองนี้จะมีรัฐธรรมนูญซึ่งมีแล้วนะฮะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
อืม ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ได้แล้ว
มี นายกรัฐมนตรีแล้วมีสนช.เมื่อมาร่างรัฐธรรมนูญแล้วและกำลังจะมีสปช.
อืม
นะคือ สภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อการปฏิรูปประเทศแล้วก็นำเข้าสู่ ระยะที่สามก็คือการ เข้าสู่ประชาธิปไตยที่ถูกต้องและมีการเลือกตั้งซึ่งสุดท้ายอย่างที่ ท่านหัวหน้าคสช.พูดเสมอนะครับก็คือสุดท้ายก็คือไปสู่การเลือกตั้งอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยดังนั้นตรงเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่ชาวมหาสารคามทุกคนคงจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทำให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันนะครับก็คือในการนอกจากสร้างความรักความสามัคคีอย่างยั่งยืนแล้วเนี่ย ก็ต้องมาพัฒนาความคิดในเรื่องของประชาธิปไตยที่ถูกต้องด้วยซึ่งแต่ในระยะที่สองเนี่ยนอกจาก เรื่องที่กล่าวแล้วเรื่องการสร้างความปรองดองสมานฉันท์แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นเข้ามาผสมด้วยนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม
โดยเร่งด่วนซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของคสช.การจัดระเบียบสังคมการแก้ไขปัญหาแหล่งอบายมุขต่างๆตรงนี้เราต้องเร่งทำโดยเฉพาะยิ่งการให้มีศูนย์ดำรงธรรมตามคำสั่งคสช.ที่หกสิบเก้านะครับทับสองพันห้าร้อยเจ็ดที่ให้มีศูนย์จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นกระบวนการในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนและรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับเป็นศูนย์รวมนะครับนอกจากนั้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับพี่น้องประชาชนในเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งเรื่องสถาบันสำคัญของชาตินะครับเราได้มีการจัด บรรยายพิเศษนะบรรยายพิเศษโดยวิทยากรพิเศษที่เราเชิญมาสองครั้งนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็น
ค่ะ
รอบของหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนนะครับแล้วก็นิสิตนักศึกษาบางส่วนนะครับส่วนวันที่ยี่สิบหกในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีรอบพิเศษอีกนะครับ
อืม
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอาคารแปดสิบปีนะครับเฉลิมพระเกียรติแปดสิบปีแปดสิบพรรษานะฮะ ประมาณพันกว่าคนก็จะมี
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้านนะครับแล้วก็นายกอบต ทุกอบต
อบต
นะฮะ นายกอบจนายกเทศมนตรีนะฮะฝ่ายท้องถิ่นทั้งหมดนะครับแล้วก็มีนิสิตนักศึกษาเข้ามาร่วมรับฟังด้วยท่านใดสนใจไปรับฟังได้ไม่เสียสตังค์ครับ
ค่ะ
ที่ หอประชุมแปดสิบพรรษาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ซึ่งวิทยากรนี้ก็จะมาบรรยายในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เราควรรู้อย่างยิ่งผมไปฟังเมื่อวันที่สิบเก้าฟังแล้วยังขนลุกหลายเรื่องที่เราไม่ไม่ทราบในเรื่องของแง่ประวัติศาสตร์แง่มุมประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งนะครับที่ทำให้เกิดความเป็นชาติไทย อยู่จนทุกวันนี้บุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปกป้องชาติบ้านเมืองร่วมกับ คนไทยมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันซึ่ง โดยเฉพาะที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับของเราองค์ปัจจุบันเป็นเป็นเรื่องที่เราน่าฟังแล้วก็น่าซาบซึ้งมากก็คิดว่าอาจจะขยายผลต่อไปถึงระดับนักเรียนนักศึกษาให้เข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะแล้วในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความรักความสามัคคีนอกจากที่เราจะให้ทุกคนได้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยมีศูนย์ดำรงธรรมเป็นศูนย์ในการรับเรื่องตอนนี้เรามีสองที่แล้วแต่ละที่มีการรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรเข้ามาบ้างคะปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ ครับที่จริงคำว่าศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเราทำมานานพอสมควรแล้วนะครับหลายปีนะแต่เราไปเน้นในเรื่องของการรับเรื่องราวร้องทุกข์แก้ไขปัญหาในประเด็นในในเรื่องนั้นมากกว่านะครับแต่ในศูนย์ดำรงธรรมรูปแบบใหม่ตามคำสั่งคสชที่เก้าสิบหกนี่ก็คือในเรื่องของการให้ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนอกจากรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อ
จะต้องเร่งรีบแก้ไขปัญหาให้ให้รวดเร็วทันใจนะครับและเป็นหน่วยบูรณาการการแก้ไขปัญหา
คือมีมีหลายหน่วยงานมาร่วมกันแก้ไข
ด้วยนะครับ มีหลายหน่วยงานมาร่วมแก้ไขนอกจากนั้นก็เป็นศูนย์ข้อมูล
อ๋อ
ศูนย์ข้อมูลที่จะพี่น้องประชาชนสามารถยกหูมาถามก็ได้เรื่องข้อมูลอย่างเช่นข้อมูลประเด็นร้อนตอนนี้ก็คือในเรื่องของราคา ราคาปุ๋ยสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการเกษตรคือในโครงการลดต้นทุนการเกษตรของคสชเนี่ยอยากรู้ข้อมูลว่าปุ๋ยยี่ห้อนี้ราคาเท่าไหร่อะไรต่างๆในโทรมาถามได้นะฮะอย่างนี้เป็นต้นหรือข้อมูลในเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ยว่าจะจดทะเบียนยังไงไปยังไงเนี่ย
พืชผลการเกษตรอ่า อืมค่ะ ค่ะ
เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ก็โทรมาถามได้หรือแม้แต่บริการด้านอื่นก็โทรมาถามได้นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการแก้ รับฟังความคิดเห็นอย่างพี่น้องประชาชนอยากจะเสนอข้อมูลสู่การปฏิรูปซึ่งนี้เราก็รับฟังตลอดนะฮะก็สามารถที่จะมา
ยื่นเรื่อง
ยื่นเรื่องได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับศูนย์ดำรงธรรมเราก็ยินดีรับนอกจากนั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยยังเหมือนเป็น front office นะฮะก็คือส่วนหน้าซึ่งเราสามารถถ้าพี่น้องสงสัยมาติดต่อศูนย์ดำรงธรรมอยากจะติดต่อกับหน่วยงานไหนเราก็สามารถเชิญหน่วยงานนั้นมาพูดคุยหรือว่าโทรศัพท์พูดคุยกันได้ทันทีนะครับ เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาแล้วก็ ตั้งศูนย์ดำรงส่วนหน้าที่
ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีค่ะ
บิ๊กซีห้างบิ๊กซีเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับซึ่งจริงตรงนั้นน่ะเรามีศูนย์บริการร่วมอยู่แล้วของ
อืม
อำเภอเมือง
มหาดไทยด้วย ค่ะ
เป็นเป็นศูนย์ทำบัตรเราก็มาพัฒนาประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ
ประชาชนนะคะ อ๋อ
นอกจากทำบัตรเบ็ดเสร็จที่นั่นแล้วเนี่ยทางขนส่งก็ยังบริการในเรื่องของการต่อทะเบียนรถประจำปีนะฮะก็ถือว่าจุดนั้นเป็นจุด
ค่ะ
one stop service อะไรที่สามารถบริการเบ็ดเสร็จตรงนั้นเราไปบริการรวมถึงเรื่องทะเบียนราษฎร์ซึ่งตอนนี้เราไปบริการตรงนั้นด้วยอย่างเช่นการแจ้งย้าย
อืม ค่ะ
ย้ายเข้าย้ายออกไปทำตรงนั้นได้เลยนะครับจดทะเบียนสมรสทำตรงนั้นได้เลยเนี่ยเราเป็น
อ๋อสะดวก
บริการที่เราเพิ่มขึ้นนอกจากนั้นก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับศูนย์ดำรงธรรมที่ศาลากลางจังหวัดเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์
ค่ะ
นะฮะต่างๆนะฮะเราก็ รับเช่นเดียวกันแล้วก็มีการส่งต่อกระบวนการส่งต่อมาศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็นัดหมายอย่างเช่นพี่ท่านต้องการให้มีการไกล่เกลี่ยเรื่องหนี้สินเนี่ย เราก็มีสภาเกษตรที่จะช่วยรับเรื่องราวเรามีคณะกรรมการ ที่จะรับเรื่องไกล่เกลี่ยนะฮะอย่างเราก็จะเชิญทางตำรวจทางฝ่ายปกครองทาง
ค่ะ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทางสรรพากรเนี่ยเป็นคณะไกล่เกลี่ยโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินนอกระบบดังนั้นเรื่องเรื่องหนี้สินนอกระบบนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางคสช.ให้ความสนใจแล้วก็ให้มีการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับเรื่องที่มาร้องมากสุดที่ศูนย์ดำรงธรรมก็คือเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยเราก็พยายามเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับเพื่อให้ลดความปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ เห็นว่าวันที่เราไปเปิดศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้าที่บิ๊กซีก็มาร้องกันสดๆเลยเหมือนกันค่ะเรื่องหนี้สินนี่แหละ
อ่าฮะใช่ฮะนั่นจริงฮะเรื่องนี้นอกระบบตอนนี้เราเอ่อเราก็นัดหมาย
ค่ะ
มาไกล่เกลี่ยนะฮะมา
อืม
เจ้าหนี้ก็เป็นคนในสารคามนี่เองฮะ
อืม
มา เราก็จะนัดมาเพื่อทำการไกล่เกลี่ยเพื่อประนีประนอมให้ลดหนี้หยุดหนี้แล้วก็จะจะใช้หนี้ยังไงแล้วจะโอนหนี้ไปสู่ไอ อ่าในเป็นในระบบคือจากหนี้ระบบเป็นหนี้ในระบบคือหนี้สถาบันการเงินต่างๆอย่างเช่นธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
หรือสถาบันการเงินอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะคะ ที่เราตอนนี้เรามีศูนย์ดำรงธรรมที่จะให้บริการแล้วนะคะ อย่างเช่นที่ศาลากลางจังหวัดเนี่ย ถ้าไม่สะดวกก็โทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด
หนึ่งห้าหกเจ็ดครับ
เข้ามาก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นไปที่บิ๊กซี
ครับ
อันนี้จะสะดวกหน่อยเพราะว่าให้บริการตั้งแต่ สิบโมงจนถึง ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นครับ
ค่ะ ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในการแก้ไขปัญหา แล้วมีอีกเรื่องนึงที่เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าได้พูดถึงในช่วงของการดำเนินการของโครงการของคสช.ระยะที่สอง กับเรื่องของสภาปฏิรูป
ครับ
แห่งชาติ จังหวัดมหาสารคามเองตอนนี้เรามีการรับสมัครผู้ที่มีความแสดงความจำนงอยากจะเข้ามาเป็นคณะกรรมการตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นที่น่าชื่นใจฮะมหาสารคาม คนสนใจเยอะเราเป็นอันดับสองของประเทศไทย
จากทั้งทั้งที่ยังไม่หมดเขตรับสมัครเลยค่ะค่ะ
ยังไม่หมดเขตฮะเดิมทีเดียวนั้นก็เกิดความคลาดเคลื่อนนิดนึงฮะก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับก็ในเรื่องของการอ่าไม่ใช่เรียกรับสมัครเขาห้ามรับสมัครฮะแต่เชิญชวน
อ๋อเชิญชวนผู้
เชิญชวนมาผู้สนใจ
ค่ะ
มา มาขอแบบแล้วก็ลงชื่อเพื่อเข้ารับ
ค่ะ
การสรรหาซึ่งตอนนี้เราเป็นอันดับสองประเทศคือมีผู้มาลงชื่อ เข้าสู่กระบวนการสรรหาแล้วถึงสี่สิบหกราย
อืม
นะฮะสี่สิบหกรายซึ่งถือว่าเยอะที่สุดใน
ค่ะ
ในประเทศรองจากจังหวัดสงขลานะฮะของเราเนี่ยของเราเปิดกว้างนะเปิดกว้างแล้วก็จากตอนนี้เราขยายที่จริงเรา
อ๋อ
ครั้งแรกเราจะปิดแค่วันที่ยี่สิบสอง เอ่อเอ่อวันที่ เอ่อวันที่ยี่สิบห้า สิงหาแต่ทีนี้ ไม่ใช่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบสองอ่ายี่สิบสองสิงหานะครับเอ่อเราก็ได้รับการแจ้งจากกกตนะฮะซึ่งดำเนินการในเรื่องของการสรรหานี่ว่า
ยี่สิบสองสิงหาค่ะ
เอ่อเราจำเป็นต้องดำเนินการให้ ถึงวันที่สองกันยา พร้อมกับในเรื่องของการรับสมัครในส่วนกลางก็คือองค์กรต่างๆสิบเอ็ดองค์กรนะฮะ
ค่ะ
นิติบุคคลเนี่ยที่จะถึงวันที่สองกันยาแล้วก็ขยายถึงวันที่สองกันยาดังนั้น
อืม
ท่านใดที่สนใจก็ยังมีเวลานะถึงวันที่สองกันยาครับ ถึงสองกันยามา ขอแบบนะครับขอแบบก่อนก็ได้ไปตัดสินใจก่อนนะฮะหรือว่ามาถึงก็มาลงชื่อ
ประสงค์จะเข้ารับการสรรหาก็
ลงชื่อเข้ารับการสรรหาได้เลยนะฮะ
ค่ะ
พอวันที่สองกันยาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติ
อืม
ตรวจสอบคุณสมบัติสำหรับผู้ที่เข้ามาเพราะว่าคุณสมบัติแค่สองการนะฮะคือหนึ่งมี ภูมิลำเนานะฮะสองอายุเกินสามสิบห้าปีแค่นั้นส่วนแต่ที่เราต้องตรวจสอบก็คือลักษณะต้องห้าม
ค่ะ อืม
นะฮะลักษณะต้องห้ามของผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะ เข้ามาสู่การคัดเลือกนะครับซึ่งก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าข้อซึ่งตัวนี้เราก็จะให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกกตเป็นผู้ตรวจสอบนะฮะเป็นผู้ตรวจสอบจากนั้นก็จะมี
ค่ะ
การประชุมคณะกรรมการสรรหาระดับจังหวัดทั้งห้าท่านนะครับเพื่อที่จะพิจารณาให้เสร็จสิ้นก็น่าจะไม่เกินที่ยี่สิบสองกันยาครับ
อืม ค่ะ และในฐานะที่ท่านผู้ว่าเองเป็นประธานกรรมการสรรหา
ครับ
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในส่วนของจังหวัดมหาสารคาม มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อต้องห้ามในลักษณะต่างๆเหล่านี้ของบุคคลที่ประสงค์จะเข้ารับการสรรหาบ้างไหมคะ
ครับที่จริงข้อมูลพวกนี้เราก็เปิดเผยนะว่ามีใครบ้างที่ยื่นเข้ามาสู่การสรรหาดังนั้นถ้าท่านมีข้อมูลนะในเรื่องของบุคคลที่มาจะเรียกว่าสมัครแล้วกันพูดง่ายๆ
ค่ะ
<laughs> สมัครเนี่ยฮะอย่างเช่น เเคย ถูกออก อ่ามีต้อง
มีความผิดต้องให้ออกอ่า
มีความผิดต้องให้ออกจากราชการกรณีทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยฮะหรือว่า เคย ดำรงตำแหน่งอะไร ทางเป็นพรรคการเมืองแล้วก็ถูกยุบพรรคไปอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็มามา
อืม ให้ข้อมูลกับ
มาให้ข้อมูลได้นะข้อมูลได้ไม่เป็นภิกษุสามเณรอะไรต่างๆซึ่งเป็นข้อมูลลักษณะต้องห้ามคล้ายๆกับสนชนะคล้ายสภานิติบัญญัติแห่งชาติเช่นกันนะครับ
ค่ะ เพราะว่าผู้ที่ได้รับการ คัดเลือกในระดับจังหวัดก็จะไปทำหน้าที่ในการคล้ายๆกับออกแบบประเทศพอเข้าไปสู่กระบวนการของสภาสภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะจะปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นไปในทิศทางไหน
สภาปฏิรูปแห่งชาติ ครับ
ตามที่ประชาชนต้องการ
ครับ
นั่นก็คือส่วนสำคัญที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบร่วมกับกกตนะคะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนนึงครับเพราะว่าในโรดแมพแรกที่สองสาขาโมเดลเนี่ยเราก็จะมีการจัดเวทีเหมือนกัน เวทีรวบรวมความคิดเห็นอีกเหมือนกันฮะคืออันนี้เราจะเปิดกว้างจนกว่าที่จะ
อืม ค่ะ
สภาปฏิรูปจะมีการพิจารณาแล้วก็จะส่งข้อมูลไปให้ทางคสช.ตลอดนะถ้าพี่น้องประชาชนมีเรื่องเสนอเข้ามามีความเห็นเสนอเข้ามาเสนอเข้ามาได้ตลอดเวลารวมถึงเวทีที่เราจะจัดต่อไปตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนจนกระทั่งถึงปีหน้าครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าผู้ที่จะสมัครในการเข้ามารับการสรรหาเนี่ยนะคะระดับจังหวัดเนี่ยโดยคณะกรรมการสรรหานี่จะคัดไว้ห้า
ห้าคน
แล้วส่งไปส่วนกลางเหลือจังหวัดละคนเท่านั้นนะ
ส่งไป เหลือจังหวัดละคนแค่นั้นฮะ
โอ้ที่สมัครมาเยอะๆนี่ต้องเป็นหัวกะทิของจังหวัดนั้นๆแน่ๆเลยค่ะ
<laughs> ผมก็ดูรายชื่อแล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะว่า หลายท่าน เป็นคนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนะฮะแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดมหาสารคามมามากมายนะฮะ
ค่ะ
ก็ เป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดีนะครับเหมาะสมเยอะแยะตรงตรงนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้คณะกรรมการเนี่ยเรามีตัวเลือกนะ <laughs> ตัวเลือกเยอะเนี่ยดีนะฮะเราจะได้พิจารณาคนที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดห้าท่านนะครับแต่สุดท้ายก็จะเหลือท่านเดียว
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นเรื่องของทางคสช.ที่พิจารณาเหลือท่านเดียวแต่ต้องต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ทั้งสี่สิบหกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็มายื่นความจำนงเข้าเข้าสู่กระบวนการสรรหาครับ
ค่ะเอาละค่ะมาถึงช่วงประเด็นสุดท้ายสั้นๆกับช่วงของการที่เราจะมาพูดคุยถึงการสร้างความรักความสามัคคีกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับ
ตอนนี้มหาสารคามดำเนินการยังไงแล้วคะ
เราหมู่บ้านรักษาศีลห้านี่เป็นโครงการของสำนักงานพุทธศาสนานะครับซึ่งตรงนี้
ค่ะ
ก็คือการนำหลักธรรมทางพุทธศาสนา ในเรื่องของศีลห้า
ค่ะก็คือศีลห้าข้อนี่แหละค่ะ
มาสร้างความรักความสามัคคีนะฮะซึ่งศีลห้าเนี่ยคนเราก็สมัครอยู่แล้วเอ้ยปฏิบัติอยู่แล้วนะฮะเป็นศีลของฆราวาสที่เรา
ปฏิค่ะ
ควรจะทำเป็นประจำทุกวันด้วยซ้ำนะครับแค่รักษาศีลห้าได้ก็เกิดความรักความสามัคคีไม่เบียดเบียนกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายเนี่ยเราก็มีเป้าหมายทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเชิงปริมาณก็คือทำยังไงให้คนเข้าร่วมกันมากที่สุด
อืม
<laughs> ซึ่งตอนนี้จากสำนักงานพุทธศาสนารายงานเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาก็มี ผู้สมัครเข้าร่วมแล้วประมาณสี่สิบสามตำบลนะครับหกร้อยยี่สิบสามหมู่บ้านประชากร
ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับในส่วนของนักเรียนนักศึกษาสถาบันการศึกษาก็มีเข้าร่วมแล้ว สองพันแปดร้อยสามสิบห้า คนภาคราชการและวิสาหกิจหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนหนึ่งร้อยสามคน จากจำนวนประชากรทั้งหมด เก้าแสนห้าหมื่น คนของจังหวัดมหาสารคามก็ตอนนี้คิดเป็นร้อยละยี่สิบแปด
อืมยังถือว่าน้อยอยู่
เราจะพยายามไม่ถึงร้อยละห้าสิบฮะ
อ๋อค่ะ
ยังต่ำคือร้อยละห้าสิบนะครับที่เรามีเกณฑ์ไว้เชิงปริมาณส่วนในเชิงคุณภาพก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
การดำเนินการการปฏิบัติอย่างเช่นผู้ที่อาจจะต้องมีกิจกรรมในเรื่องของพุทธศาสนาโดยเฉพาะยิ่งการทำบุญอย่างเช่นการทำบุญเข้าวัดการปฏิบัติธรรม หรือว่าอย่างเช่นในสถานศึกษาก็ต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของศีลห้านะครับหลักธรรมทางศาสนาต่างๆเพื่อให้เห็นว่าเราได้มีการปฏิบัติจริงๆครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะท่านสมัครเข้ามาร่วมในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าแล้วก็จะได้ร่วมในกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นตอนนี้ที่จังหวัดเราทำอยู่ก็คือเชิญชวนข้าราชการเข้าวัดปฏิบัติธรรมในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาแล้วก็ทางเทศบาลก็มีการร่วมกับยุวพุทธิกสมาคมนะคะในการจัดกิจกรรมเทศช่วงวันหยุดก็ไปร่วมในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ได้นะคะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือสาระที่เกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามผ่านท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกลับมาติดตามรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามได้ใหม่สัปดาห์หน้าท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาดิฉันชนกพรโพธิสารลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
วยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา